รถเข้ามาจอดอยังลานวัดไทยสาวัตถีคณะผู้สแสวงบุญก็พากันลงจากรถและรอรับสิ่งของสัมภาระของตนที่โชเฟอร์และเด็กประจำรถช่วยกันลำเลียงลงมาจากหลังคาได้ของกันครบแล้วผู้นำทัวร์ซึ่งรับกุญแจห้องมาจากเจ้าหน้าที่ของวัดก็แจกลูกกุญแจเพื่อให้ทุกคนเข้าห้องพักไปเตรียมอาบน้ำอาบท่าให้สบายเนื้อสบายตัวจากนั้น จะได้ออกมารับประทานอาหารค่ายกเว้นพระภิกษุและแม่ชีที่ต้องเปลี่ยนจากอาหารเป็นน้ำปานนะระหว่างที่คณะผู้สแสวงบุญสงน้ำและอาบน้ำกันอยู่หัวหน้าทัวร์กับแม่ครัวก็ช่วยกันหุงหาอาหารโดยมีเจ้าหน้าที่ของวัดซึ่งเป็นคนอินเดียเป็นลูกมือรับประทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระมคุเทศก็นำคณะผู้สแสวงบุญเข้าไปในโบสถ์ เพื่อทำวัดสวดมนต์และทอดพระป่าเจ้าอาวาสวัดไทยสาวัตถีชื่อพระมหาประเสริฐเป็นคนเชื้อสายขเขมรมีความรู้เรื่องพุทธประวัติเป็นอย่างดีอายุอานามอยู่ระหว่างหลวงพ่อวัดดอนเมืองกับท่านพระครูคืออ่อนกว่าหลวงพ่อวัดดอนเมืองแต่แก่กว่าท่านพระครูเนื่องจากอยู่ในวัยใกล้เคียงกัน ภิกษุสารูปจึงรู้สึกถูกอัธยาศัยกันเป็นพิเศษพระมกุเทศแนะนำประวัติของภิกษุเชื้อสายขเขมรอย่างไม่เป็นทางการว่าพระมหาประเสริฐหรือที่คนเรียกกันติดปากว่าหลวงพ่อหรือสีเสริฐท่านเชี่ยวชาญเรื่องวัดพระเชตวันและก็เมืองสาวัตถีมากเรียกว่าบรรยายได้เป็นฉากๆจนคนฟังมองเห็นภาพ ท่านเก่งขนาดหลับตาบรรยายก็ยังได้พรุ่งนี้พระคุณเจ้าและญาติโยมจะได้เห็นว่าท่านเก่งขนาดไหนและทำไมหลวงพ่อจึงชื่อฤาษีเสิดหลวงพ่อเคยบวชเป็นฤาษีมาก่อนละครับพระคุณทศถามอย่างเกรงใจหากก็อยากจะรู้ชื่อนี้มีที่มาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนนี้เราทำวัดสวดมนต์แล้วก็ทอดผ้าป่าก่อนหลังจากนั้นค่อยเล่า พระเจริญเป็นผู้ตอบหลวงพ่อฤศีเสดนำคณะผู้สแสวงบุญทำวัดสวดมนต์ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจากนั้นจึงนั่งภาวนาอีกครึ่งชั่วโมงและแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไม่มีการเดินจงกรมเพราะสถานที่ไม่อำนวยลำดับสุดท้ายคือการทอดพ้าป่าบริจาคปัจจัยบำรุงวัดสตรีที่จ้างค่าสามีรู้สึกใจคอไม่ปกติ ตั้งแต่เห็นหลวงพ่อหรือศีรจครั้งแรกหลอนเกิดความรู้สึกประหลาดอยากเข้าไปกอดท่านเหมือนว่าท่านเป็นพ่อบังเกิดกร้าวทว่ามีอาจทำเช่นนั้นได้ด้วยว่าท่านเป็นบรรพชิตหลอนได้พยายามทำวัดสวดมนต์อย่างมีสติครั้นถึงตอนนั่งภาวนาหลอนก็ระลึกนึกย้อนเหตุการณ์ในอดีตชาติได้หลอนไม่เคยปฏิบัติธรรม ไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระอย่างจริงจังสักแต่ว่าทําตามๆกันไปอย่างงมงายครั้นได้มาปฏิบัติอย่างจริงจังก็ระลึกชาติได้ว่าหล่อนเคยเป็นลูกชายหลวงพ่อหรือศีเสดเมื่อส0 0ปีที่แล้วเวลานั้นหลวงพ่อหรือศีเสรดเป็นกษัตริย์เขมรหล่อนเป็นโอรสองค์ใหญ่ระลึกได้เพียงเท่านี้ก็หมดเวลาของการภาวนาหล่อนเชื่อสนิทว่า สิ่งที่หล่อนรู้และเห็นขณะนั่งภาวนานั้นเป็นความจริงหล่อนเคยเป็นโอรสของหลวงพ่อทันทีที่พิธีทอดผ้าป่าเสร็จสิ้นลงเสียงร้องไห้โฮโฮก็ดังขึ้นมาจากด้านหลังญาติโยมที่นั่งด้านหน้าพากันหันหลังไปมองภิกษุก้าวรูปไม่จำเป็นต้องหันเพราะนั่งหันหน้ามาทางญาติโยมอยู่แล้วโยมเป็นอะไรไป พระมคุเทศถามสตรีที่ร้องไห้แทนการตอบหล่อนยิ่งตะเบงเสียงร้องดังขึ้นจนญาติโยมยกเว้นเท่าแก่เสงคิดว่าหล่อนถูกผีเข้าส่วนบุรุษวัยเจ็สคิดว่าหล่อนจะต้องมีอะไรกระทบกระเทือนใจอย่างแรงจนต้องระเบิดเสียงร้องออกมาสตรีที่นั่งติดกันเอามือโอบไหลหล่อนไว้ในลักษณะปลอบขวัญท่านพระครูวานเห็นหนอ ช่วยตรวจสอบโดยเร็วพลันและรู้ถึงสาเหตุที่ทำให้หล่อนร้องไห้รู้แล้วท่านก็ได้แต่นิ่งรอดูเหตุการณ์อยู่โยมขยับเข้ามาข้างหน้าสิร้องไห้ทำไมญาติโยมช่วยหลีกทางด้วยพระเจริญสัง่งเมื่อญาติโยมเบี่ยงตัวหลบให้หล่อนจึงครานอย่างเร็วๆไปซบหน้าร้องไห้กล้ากรวนอยู่ตรงที่หลวงพอ่อฤษีเสด็จนั่ง ภิกษุวัย62รู้ตั้งแต่เมื่อตอนเช้ามืดว่าจะได้พบลูกชายในอดีตชาติจึงพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว,ว่าเป็นอะไรโยมอย่าร้องไห้มีอะไรก็พูดออกมาไม่ใช่โยมหนูเป็นลูกชายหลวงพ่อสตรีนั้นตอบด้วยเสียงปนสะอื้นโยมก็ถูกผีแขกเข้าระครับหลวงพ่อมีเสียงถามมาจากข้างหลัง ผีแขกเข้าก็ต้องพูดภาษาแขกสินี่พูดภาษาไทยต้องเป็นผีไทยเข้าแม่ชีป่วนขานสตรีนั้นจึงหันหน้ามาบอกว่าไม่ใช่ผีแขกหรือผีไทยอะไรที่ฉันร้องไห้เพราะได้มาเจอพ่อฉันหลวงพ่อหรือสีเสดเป็นพ่อฉันหลอนหยุดร้องไห้เพื่อชี้แจงสาเหตุที่ต้องร้องไห้เสร็จแล้วจึงร้องต่อ ยุ่งละสิหลวงพ่อไปแอบมีลูกไว้ตั้งแต่เมื่อ,อไรพระมกุเทศถามทีเล่นทีจริงท่านอย่าพูดอย่างนั้นบาปกรรมเปล่าๆฉันไม่ได้เป็นลูกหลวงพ่อในชาตินี้แต่เป็นในชาติก่อนเมื่อ300ปีมาแล้ว สตรีนั้นต่อว่าพระมกุเทศเมื่อความโกรธ้ามาแทนที่ความโศกหล่อนจึงหยุดร้องไห้โยมรู้ได้อย่างไรมีอะไรมาพิสูจน์สตรีนั้นจึงเล่าเรื่องหล่อนรู้ตอนนั่งภาวนาด้วยเสียงที่ได้ยินกันท่วนว่าจริงหระอครับหลวงพ่อพระเจริญถามท่านพระครูด้วยมั่นใจว่าท่านจะต้องรู้ มันก็เป็นได้ท่านพระครูตอบแบบบัวไม่ให้ช้ำน้าไม่ให้คุณเพราะถ้าท่านตอบว่าจริงผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้ก็คิดว่าท่านงมงายแต่ถ้าตอบว่าไม่จริงก็จะกลายเป็นมุสาวาทแล้วหลวงพ่อยอมรับเขาเป็นลูกหรือเปล่าจ๊ะแม่ชีป่วนถามปรางคิดไกลออกไปว่าต้นอาจจะเคยเป็นภรยาท่านในอดีตชาติก็ได้ หลวงพ่อหรือสีรษะรู้ว่าแม่ชีคิดอย่างไรจึงพูดด้วยเสียงปกติว่า<ง>เมื่อตอนตีสีวันนี้อาตมานั่งภาวนาสติบอกว่าลูกชายในอดีตเมื่อสามอปีก่อนจะมาที่วัดแล้วอาตมาก็เห็นหน้าโยมในนิมิตเห็นแม่ชีด้วยชาตินั้นแม่ชีเป็นผู้ชาย แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงของลูกชายอาตมาท่านตั้งใจบอกแม่ชีทางอ้อมว่าแม่ชีไม่ได้เป็นภรยาท่านไม่ว่าชาติก่อนหรือว่าชาติไหนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดก็มีจริงนะสิครับพระรสุขนพูดขึ้นอ้าวท่านทำไมถึงพูดอย่างนั้นละ่ะนี่ถ้าเป็นโยมพูดผมก็ไม่แปลกใจเลย แต่นี่พระพูดผมคิดไม่ถึงว่าจะเป็นไปได้หลวงพ่อฤศีเสดพูดเสียงตำํำหนิทำไมล่ะครับพระกรัรมโยมคิดเหมือนกันได้ผมไม่เห็นว่าจะแปลกตรงไหนพระหนุ่มยังไม่รู้ถึงความผิดของตนผมเสียใจหน้าที่ท่านพูดอย่างนี้ท่านมาบวชเพื่ออุทิศต่อพระาศาสนาหรือบวชเพื่ออะไรกันแน่ที่ผมมาบวชเพราะไม่ชอบทำนาครับ แถวบ้านผมถ้าใครขี้เกียจทำนาก็จะพากันมาบวชพระรสุขคนตอบตามความเป็นจริงอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองผมไม่แปลกใจแล้วท่านไม่รู้กระทั่งว่าการเวียนว่า,ายตายเกิดมีจริงหรือไม่เพราะท่านไม่ได้ตั้งใจมาบวชเจ้าอาวาสวัดไทยสาวัตถีตำหนิหลวงพ่อวัดดอนเมืองรู้สึกร้อนตัวเพราะท่านเองก็ไม่ได้ตั้งใจมาบวช พราะอกหักรักเ้าวจึงมาพึ่งพระาศาสนาผมว่าไม่ตั้งใจบวชไม่เป็นไรแต่เมื่อบวชแล้วต้องตั้งใจทำหน้าที่ของนักบวชหน้าที่ของนักบวชในพระพุทธศาสนาคือศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมและสั่งสอนธรรมผมเองแต่แรกก็ไม่ได้ตั้งใจมาบวชแต่เมื่อบวชแล้ว ผมก็ทำหน้าที่ของบรรพชิตได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องท่านพระครูรู้ว่าพระรสุกคนยังไม่รู้สาเหตุที่ถูกหลวงพ่อหรือสีรษดตําหนิจึงต้องพูดให้รู้ท่านพูดกับพระหนุมว่าท่านยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเหตุใดหลวงพ่อหรือสีรษดถึงตําหนิท่านผมจะบอกให้ก็ได้การที่ท่านสงสัยเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เท่านั้นกับท่านไม่มีศรัทธาในคำที่ทรงสอนของพระพุทธองค์โดยเพราะตถาคตโพธิศัทธาท่านจำไม่ได้หรือเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้อนุตรัสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าเพราะพระองค์ทรงบรรลุวิชาสามข้อแรกของวิชาสามคือบุพเพนิวาสานุสติญาณแปลว่าความรู้ทำให้ระลึกชาติห้นหลังได้ คือระลึกชาติถอยหลังเข้าไปได้ตั้งแต่ชาติหนึ่งสองชาติจนลหลายๆกับว่าในชาติที่นั้นเท่านั้นได้มีชื่อโคตมีผิวพัธุ์มีอาหารเป็นอย่างนั้นสเสวยสุขสวยทุกข์เป็นอย่างนั้นมีอายุเท่านั้นจุติจากชาตินั้นได้อุบัติในชาติโน้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วจึงได้มาเกิดในชาตินี้ ท่านไม่ทราบข้อนี้หรอกหรือตอนอยู่ที่พุทธคยาพระมกุเทศก็ได้บรรยายแล้วท่านไปอยู่เสียที่ไหนถึงไม่รู้ท่านพระครูพูดเสียงตำํำหนิท่านจะไม่ยอมให้พระรสุคนต้องอยู่ในขายมิจฉาทิฏฐิอีกต่อไปเพราะพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิย่อมมีนรกเป็นที่ไป เพราะผู้มีความเห็นผิดจากไม่ทำชั่วย่อมไม่มีสมภารวัดป่ามะม่วงไม่อยากเห็นเพื่อนบรรพชิตหรือว่าญาติโยมคนใดมีนรกเป็นที่ไปจึงต้องสอนด้วยเมตตาพระรสุขคนรู้สึกอับอายขายหน้าท่านอายสตรีสาวสวยเสียงใสที่ชื่อสายใหญ่รักท่าทางหล่อนจะเข้าใจและทราบซึ้งในพระธรรมคำสอนมากกว่าตัวท่านเสียอีก เวลาที่พระมกุเทศหรือท่านพระครูบรรยายหล่อนก็ฟังอย่างตั้งอกตั้งใจท่านเสียอกที่หลับบ้างมองออกไปนอกรถบ้างถึงจะได้ยินเพราะเสียงมากระทบหูหากก็ไม่เข้าไปถึงจิตใจจึงจำไม่ได้และไม่เกิดศรัทธาต่อแต่นี้ไปท่านเห็นจะต้องตั้งใจฟังจะได้ไม่ต้องอับอายขายหน้าอย่างนี้พระรถสุคนเป็นคนดี ท่านจึงคิดที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเองเพราะโบราณท่านสอนไว้คนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวท่านจะไม่ยอมแก้ตัวเป็นอันขาดสาเหตุที่ท่านเป็นเช่นนี้เพราะได้ตั้งความดำริไว้ในทางที่ผิดคือคิดว่าการมาครั้งนี้เป็นการมาเที่ยวมากกว่าที่จะมาสแสวงบุญเมื่อไม่สแสวงบุญก็เลยไม่พบบุญ เหมือนคนอื่นๆในคณะได้พบแต่นี้ไปท่านจะตั้งใจตั้งความดำริไว้ในทางที่ชอบจะไม่เป็นพระด้วยศักแต่ว่าห่มผ้าเหลืองอีกต่อไปพระคุณเจ้าที่เคารพกระผมขออโหสิกรรม ท่านคุกเข่าประนมมือแล้วกราบพระพิสุทั้งแปดรูปสามครั้งกระผมขอปฏิญญาณว่าต่อแต่นี้ไปกระผมจะทำหน้าที่ของพระให้บริบูรณ์จะศึกษาพระธรรมปฏิบัติธรรมและสั่งสอนธรรมเหมือนที่พระคุณเจ้าทั้งหลายทำอยู่ท่านรู้ว่าพระทวัตกับพระคุณทศก็คิดอย่างเดียวกับท่านหากทั้งสองมีบุญ ก็คงจะได้เปลี่ยนพฤติกรรมได้เช่นเดียวกันหลวงพ่อคะหนูกรุ้มใจหลวงพ่อช่วยหนูด้วยเสียงสตรีคนเดิมคล่ำครวนแล้วหล่อนก็เริ่มร้องไห้อีกครั้งหลวงพ่อฤาษีเสดจ,จึงปลอบใจหญิงสาวผู้เป็นโอรสในอดีตชาติว่าไม่เป็นไรนะโยมขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานไม่ต้องไปสนใจสามี เขาจะเป็นอย่างไรก็ช่างเขาอย่าเอามาเป็นอารมณ์ตัดไปเลยเดี๋ยวเขาก็ตายถ้าเขาไม่ตายเราก็ตายต้องพลัดพรากจากกันไปไม่วันใดก็วันหนึ่งฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจให้สนใจมรรคผลดีกว่าจะได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะโยมนะญาติโยมก็เหมือนกันอย่าไปกังวลติดข้องอยู่กับเรื่องทางโลก ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานใครยังไม่เคยปฏิบัติก็ให้ไปรเรียนกับพระครูเจริญท่านสอนเก่งเจ้าอาวาสวัดไทยสาวัสถีรู้ว่าสมภานวัดป่ามะม่วงท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่และจะเป็นผู้ที่รู้จักไปทั่วโลกในอีกสามปีข้างหน้าที่รู้เพราะท่านได้อบรมกาย อบรมจิตมาเป็นเวลาหลายสิบปีนับแต่มาอยู่ที่แดนพุทธภูมินี้พระอาจารย์ครับผมอยากทราบว่าทำไมหลวงพ่อวัดไทยสาวัตถีจึงชื่อฤสีเสดพระกุณทธถามพระมกุเทศด้วยคำถามเดิมหลวงพ่อจะเล่าเองหรือว่าจะให้ผมเล่าดีครับพระเจริญถามหลวงพ่อฤสีเสด ท่านเล่าก็แล้วกันติดขัดตรงไหนก็ถามผมเมื่อเจ้าอาวาวสวัดไทยเสาวัตถีอนุญาตพระมกุฏเทศจึงเล่าว่าคือตอนท่านมาอินเดียใหม่ๆท่านก็อยากรู้ว่าพวกโยคีและพวกฤาษีในอินเดียเขาฝึกสมาธิกันอย่างไรถึงได้ทนต่อความร้อนความหนาวของอากาศได้เช่นพวกโยคีพวกฤาษีที่อยู่แถบเชิงเขาฮิมาลัย เขาไม่นุ่งอะไรเลยแต่สามารถนั่งสมาธิอยู่บนกองหิมะได้โดยไม่มีทีท่าว่าหนาวเหน็บเจ็บปวดหรือว่าทรมานแต่ประการใดหลวงพ่อท่านก็อยากทำแบบนั้นบ้างจึงทุดงไปตามป่าเชิงเขาหิมาลัยแล้วท่านทำได้อย่างพวกฤาษีหรือโยคีไหมครับพระคุณทดถามท่านใจเย็นเยนอย่าเพิ่งถาม ผมกำลังจะเล่าพระมกุเทศปรามและจึงเล่าต่อท่านบอกว่าหนาวมากหนาวจนทนไม่ไหวเลยต้องไปขอกอดฤสีที่นั่งขัดสมาธิอยู่เพื่อจะได้ไออุ่นจากกายของฤสีแล้วฤสีไม่ว่าหรอครับพระทวัตถามบ้างฤสีเข้าจานอยู่ตัวแข็งไม่รับรู้อะไรตัวยังมีไออุ่นอยู่ ท่านก็นั่งกอดฤาษีอยู่หลายวันทั้งหนาวทั้งหิวแทบจะเอาชีวิตไม่รอดพอค่อยชินกับอากาศหนาวท่านก็รีบเดินทางกลับวัดแล้วก็มาเล่าให้ลูกวัดฟังคือพระสองรูปที่นั่งอยู่ที่นี่ท่านถือโอกาสแนะนำพระวัดไทยสาวัตถีสองรูปนี่รูปนี้มาจากเชียงใหม่ส่วนอีกรูปมาจากอุดร จะมาเรียนต่อปริญญาเอกหลวงพ่อขอให้ช่วยงานที่วัดก่อนถ้ามีพระจากเมืองไทยมาเปลี่ยนค่อยไปเรียนได้หลวงพ่อฤษีเสด็ถือโอกาสสรุปว่าตั้งแต่นั้นมาทั้งพระทั้งญาติโยมที่รู้เรื่องนี้ก็เลยเรียกอาตมาว่าฤษีเสดจอาตมาก็เลิกคิดที่จะแข่งกับพวกฤษีเรื่องฌานสมาบัติ เปลี่ยนมาเจริญกรรมาฐานแทนหลวงพ่อปฏิบัติแนวไหนครับพระรสุคนถามผมเจริญสติปัฏฐานสีที่เลือกสติปัฏฐานสี่ก็เพราะพระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นความสำคัญของสติปัฏฐานสี่โดยในว่ามนุษย์ทั้งหลายสามารถก้าวล่วงไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ด้วยทางสายเดียวเท่านั้นคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ พระองค์ตรัสเป็นภาษาบาลีว่าอย่างไรจะ๊ะแม่ชีป่วนต้องการทดสอบเจ้าอาวาสวัดไทยสาวัดถีว่าจะเก่งเท่าเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงหรือไม่แม่ชีต้องการทดสอบอาตมาใช่ไหมเอาอย่างนี้ให้แม่ชีว่ามาก่อนแล้วอาตมาจะบอกว่าถูกหรือผิดถ้าถูกจะบอกว่าอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไรท่านทดสอบแม่ชีบ้าง ฉันจำไม่ได้หรอกจ้าจ้าคุณโชดกท่านเคยว่าให้ฟังหลายครั้งฉันก็จำได้แต่คำแรกว่าเอกายโนนอกนั้นจำไม่ได้แม่ชีสารภาพถ้าอย่างนั้นเกิดอาตมาว่าผิดแม่ชีจะรู้ได้อย่างไรถึงฉันไม่รู้หลวงพ่อจเจริญท่านก็รู้แม่ชีวัยหกสิมั่นใจในภูมิรู้ของท่านพระครู ถ้าอย่างนั้นอาตมาจะว่าให้ฟังแล้วท่านจึงได้อัญเชิญพระพุทธพจน์มาดังนี้เอกายโนอยังพิกเวมัคโคสัตตานังวิสุทธิยาโสกะปริเทวานังสมติกมายะทุกขโทมนัสสานังอัตถังขมายะยายสะอธิขมายะนิพพานสสะ สัจฉิกิริยายะายทิทางจัตตาโรสติปัฏฐานาแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายทางนี้เป็นที่ไปอันเอกเพื่อความบริสุทธิ์ของลาวสัตว์เพื่อล่วงความโศกและความร่ำไรเพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุธรรมที่ถูกต้องเพื่อทำให้แจงซึ่งพระนิพพาน ผลทางนี้คือสติปัฏฐานสีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไรแม่ชีถามอีกเล่มที่สิบก็มีเล่มที่สิบสองก็มีส่วนข้อและหน้าอัตมาจำไม่ได้ท่านรีบบอกเพราะรู้ว่าแม่ชีจะต้องถามต่อหลวงพ่อครับแบบนี้เราจะพูดได้ไหมครับว่า พวกฤาษีพวกโยคีเก่งกว่าพระสงฆ์เพราะท่านเหล่านั้นก็สามารถอดทนต่อความร้อนความหนาวได้พระมะกุเทศถามหลวงพ่อวัดดอนเมืองถ้าเก่งก็หมายถึงสามารถทนต่อความร้อนความหนาวได้พวกฤาษีโยคีก็เก่งกว่าแต่ผมคิดว่าในคำทรงสอนของพระพุทธองค์เก่งน่าจะหมายถึง ความสามารถในการปฏิบัติธรรมจนสำเร็จเป็นพระอริยะบุคคลตั้งแต่ระดับต้นไปจนถึงระดับสูงสุดขยายความก็คือถึงพวกฤาษีโยคียจะสำเร็จฌานได้ฤทธิ์อย่างไรก็ตามแต่ในเมื่อยังตัดกิเลสทำลายสังโยชน์ไม่ได้ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกแต่การเจริญสติปัฏฐานสีทำให้บรรลุธรรม ถ้าถึงขั้นอรหัตผลก็สามารถตัดกิเลสทำลายสังโยชน์ได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายวกวนอยู่ในสังสารทุกข์อีกต่อไปแบบนี้พระสงฆ์ที่บรรลุธรรมก็เก่งกว่าหลวงพ่อวัดดอนเมืองตอบค่อนข้างละเอียดหลวงพ่อครับเมื่อกี้พระอาจารย์บอกหลวงพ่อบรรยายเก่ง ผมอยากขอความกรุณาให้หลวงพ่อช่วยบรรยายพุทธประวัติที่เกี่ยวข้องกับการละลึกชาติของพระพุทธองค์ได้ไหมครับพระรสสุคนพูดกับหลวงพ่อฤสีเสริดผมหนะบรรยายได้แต่เกรงว่ายาติโยมเขาจะง่วงนะสิไปพักผ่อนกันก่อนไม่ดีกว่าหรือพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นี่ก็ห้าทุ่มแล้วผมยังไม่ง่วงหรอกครับหรือว่าคนอื่นว่ายอย่างไร ผมว่าไหนๆก็มาแล้วก็กอบโกยความรู้ไปให้ได้มากที่สุดเอาอย่างนี้ใครคิดว่าจะพักผ่อนขอให้ยกมือขึ้นผมขอฟังเสียงข้างมากเท่าแก่เสียงสาวเสียงเมื่อไม่มีผู้ใดย,ยกมือจึงอาราธนาเจ้าอาวาสวัดไทยสาวัถีให้บรรยายต่อถ้าเช่นนั้น อาตมาจะขอเล่าในส่วนที่อาตมาประทับใจมากที่สุดก็แล้วกันหลวงพ่อฤาษีเสด์กล่าวแล้วจึงบรรยายว่าหลังจากตรัสรู้แล้วพระบรมศาสตร์สดาผู้เป็นบรมครูของพวกเราก็ได้บำเพ็ญพุทธกิจตลอด4 5พรรษาจวบจนเสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ8 0พรรษา พระองค์ได้เสด็จจาริกไปประกาศพระศาสนายังแคว้นต่างๆทั่วดินแดนชมพูทวีปเมื่อถึงฤดูเข้าพรรษาพระองค์ก็ประทับจำพรรษาในดินแดนนั้นๆแต่ที่ที่พระองค์ประทับจำพรรษามากที่สุดก็คือพระนครสาวัตถีแห่งนี้โดยประทับที่พระเชตวันอารามของอนาถบินทิกะเศรษฐีที่สร้างถวาย19พรรษา ประทับที่วัดบรุรพารามที่นางวิสาขามหาอุบาสิกาสร้างถวายหพันษารวมประทับที่พระนครสาวัตถีแคว้นโกศลก็เป็นเวลานาน,านถึง25พันษาประทับติดต่อกันเลยเหรอครับพระกุ่นทศถามผมหมายถึงเฉพาะในพันษาแต่พอออกพันษาพระองค์ก่อจาริกไปประกาศพระศาสนา เมื่อถึงเวลาเข้าพรรษาก็เสด็จมาประทับจำพรรษาที่พระเชตวันสลับกับวัดบุรพารามมีใช่ประทับอยู่ตลอดทั้งปีและถ้าประทับวัดใดวัดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพระเชตวันหรือว่าวัดบุรพารามก็จะประทับณที่แห่งนั้นจนถึงฤดูออกพรรษาเจ้าอาวาสวัดไทยสาวัตถีอธิบายแล้วจึงบรรยายต่อ